รู้หรือไม่ว่ามีสงครามที่กินเวลายาวนานที่สุดในโลกถึง สามร้อยสามสิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีสงครามมากมายในประวัติศาสตร์ แต่สงครามที่รุนแรงกว่านั้น ส่วนใหญ่จะจบลงอย่างรวดเร็ว แต่คุณเชื่อไหมว่าสงครามที่ยาวนานที่สุดในโลกนั้น ต่อสู้นานเป็นเวลา สามร้อยสามสิบห้า ปี และสงครามนี้เกี่ยวกับอะไรและเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูกันได้เลยค่ะ สงครามที่ยาวนานที่สุดในโลก คือสงครามระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเกาะซิลลี่ กล่าวกันว่าสงครามนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในปีคศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อเนื่องมาจนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ และประกาศภาวะสงครามสิ้นสุดลง แต่ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือ แม้ว่าสงครามจะกินเวลานานถึง สามร้อยสามสิบห้า ปี แต่ก็ไม่มีผู้ใดบาดเจ็บหรือล้มตายในระหว่างการประกาศสงครามเลย ว่ากันว่าต้นกำเนิดของสงครามเกิดจากการต่อสู้ในอังกฤษ สงครามกลางเมืองครั้งที่สองได้ปะทุขึ้นในอังกฤษในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองฝ่ายกษัตริย์นิยมอังกฤษถูกบีบให้ต้องล่าถอยไปยังเกาะซิลลี่ เนื่องจากผู้ปกครองของเกาะซิลลี่ในเวลานั้นก็คือเอิร์นแห่งบาสเนเธอร์แลนด์ที่ได้รับความช่วยเหลือจากราชวงศ์อังกฤษ ดังนั้นในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ทั้งสองฝ่ายจึงรักษาความเป็นพันธมิตร เนเธอร์แลนด์จึงสนับสนุนพรรคที่มีอำนาจเหนือกว่าในช่วงสงครามกลางเมืองอังกฤษ นั่นเป็นสาเหตุที่กองทัพเรือเนเธอร์แลนด์ต่อต้านพวกนิยมกษัตริย์บนเกาะซิลลี่ แต่สิ่งที่ทำให้เนเธอร์แลนด์ประกาศสงครามกับพวกกษัตริย์นิยมอย่างเป็นทางการจริงๆ ก็เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ว่ากันว่ากองเรือดัตช์ถูกโจมตีโดยกษัตริย์นิยมในขณะนั้น ได้สร้างความเสียหายให้กับเรือ จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปเรียกร้องค่าชดเชยจากบรรดากษัตริย์นิยมแห่งเกาะซิลลี่ แต่ฝ่ายกษัตริย์นิยมไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของชาวดัตช์ ดังนั้นเนเธอร์แลนด์จึงประกาศสงครามกับซิลลี่ด้วยความโกรธแต่สงครามที่ยาวนานที่สุดในโลกไม่ได้รุนแรงนักในความขัดแย้งที่มากกว่า สามร้อย ปี แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะอยู่ในสถานะประกาศสงครามในช่วงเวลานั้น แต่ต่างจากสงครามที่ใหญ่ที่สุดในโลก พลเรือนและทหารไม่ได้ถูกสังหารหรือได้รับบาดเจ็บใดๆเลย และไม่ได้มีการโต้เถียงใดๆ จนกระทั่งถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก สงครามก็ได้สิ้นสุดลง